สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ก็เรามาเช็คในส่วนของลักษณะสภาพอากาศวันนี้นะครับถ้าดูจากเรดาร์สดในช่วงประมาณ 15-16 นาฬิกาวันนี้จะเห็นมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมในหลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนกลางอีสานตอนล่างนะครับรวมทั้ง ในโซนภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับในช่วงนี้ นี่นะครับถ้าเจาะเข้าไปดูก็จะเห็นแถวโซนอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับสระแก้วระยองจันทบุรีแล้วก็ พระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางส่วนนะครับมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุม แล้วก็แถวจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ลำพูนลำปางรวมทั้งพิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์บางส่วนเดี๋ยวเราจะไปเจาะดูเป็นรายอำเภอนะครับท่านผู้ชมว่าโซนไหนบ้างที่มีฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำรวมทั้ง ดูแนวโน้มนะครับในช่วงค่ำนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ว่าพื้นที่ตรงไหนนะครับที่มีโอกาสที่จะ มีฝนได้บ้างนะครับโดยดูในส่วนของเรดาร์สดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูล ตรงนี้เป็นเรดาร์ฝนที่กำลังตกในช่วงค่ำนี้นะครับประมาณ 16-17 นาฬิกานะครับ มีกลุ่มฝนอยู่ที่ปางมะผ้า แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอเวียงแหเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อำเภอฝางเชียงใหม่ ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนบางส่วน อำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับแล้วก็แม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนบางส่วน ท่าสองยางจังหวัดตากนะครับแล้วก็อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากบางส่วนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ อำเภอวัดโบสถ์พิษณุโลกบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับชาติตระการพิษณุโลกนะครับอำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับแล้วก็พิชัยอุตรดิตถ์บางส่วน อำเภอเมืองพิษณุโลกบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ เคลื่อนตัวจากเหนือลงมาใต้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงหัวค่ำนี้นะครับจะมีกลุ่มฝนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือประเทศเมียนมานะครับที่เคลื่อนตัวลงมาแล้วก็น่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับนี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ดูเรดาร์เชียงรายนะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนในบางส่วนนะครับแล้วก็ไปดูในโซนอีสานบ้างนะครับอีสานวันนี้เน้นอีสานตอนใต้นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่หัวตะพานอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็อำเภอมหาชนะชัยยโสธรอำเภอค้อวังยโสธรนะครับ แล้วก็ อำเภอราศีสไลศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมศรีสะเกษนะครับ อำเภอห้วยทับทันศรีสะเกษอำเภอวังหินศรีสะเกษอำเภอปรางกู่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็ขุขันธ์ศรีสะเกษ อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับอำเภอศรีนรงค์สุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์บางส่วนนะครับอำเภอลำดวนสุรินทร์อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับอำเภอกาบเชิงสุรินทร์อำเภอสังขะสุรินทร์บางส่วนนะครับ แล้วก็โนนสูงนครราชสีมาบางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา แล้วก็อำเภอชุมพวงโคราชบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ อำเภอปักธงชัยโคราชมีฝนนะครับปากช่องมีฝนแล้วก็สูงเนินนครราชสีมามีฝนนะครับ อำเภอกันทรชัยมหาสารคามมีฝนนะครับเช่นเดียวกับคล้องชัยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับอำเภอจังหารร้อยเอ็ด อำเภอนามนกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับโพชัยร้อยเอ็ดบางส่วน อำเภอไทยเจริญยโสธรนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็แถวอุบลรัฐขอนแก่นบางส่วนนะครับโนนสะอาดอุดรธานีบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองนครพนมบางส่วนนะครับก็กลุ่มฝนวันนี้ในโซนอีสานเน้นอีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยบางส่วนนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของ ทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ เคลื่อนตัวจากใต้ขึ้นมาด้านบนนะครับมีแนวโน้มที่จะกระจายตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงหัวค่ำนี้นะครับในโซนทางด้านอีสานที่เหลือก็กระจายตัวเป็นหย่อมๆในหลายพื้นที่นะครับ ไปดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับจะมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนครอุบลราชธานีนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีบางส่วนอำเภอโพธิ์ชัยอุบลราชธานีบางส่วนนะครับ อำเภอตะการพืชผลอุบลบางส่วนนะครับอำเภอตาลสุมนะครับ อุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับอำเภอดอนมดแดงอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในนะครับ แล้วก็หัวตะพานอำนาจเจริญม่วง30อุบลราชธานีนะครับ ขอวังยโสธรอำเภอกันทรารมศรีสะเกษ อำเภอราศีสไลยศรีสะเกษบางส่วนนะครับ แล้วก็บางส่วนอยู่ที่ว่านใหญ่มุกดาหารนะครับบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับในช่วงนี้ ดูในส่วนของเรดาร์ฝนจากทางด้านเรดาร์สกลนครนะครับฝนเคลื่อนตัวจากใต้ขึ้นบนนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ในช่วงค่ำนี้นะครับ ไปดูโซนภาคกลางบ้างนะครับเรดาร์จังหวัดชัยนาทนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่ อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีบางส่วนนะครับอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับบ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนนะครับ อำเภอหนองแซงสระบุรีบางส่วนอำเภอเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมานะครับบางส่วนนะครับ แล้วก็ อำเภอสวนผึ้งราชบุรีบางส่วนมีฝนเช่นเดียวกับวังน้ำเขียวโคราช แล้วก็ปากช่องโคราชบางส่วนนะครับอำเภอสูงเนินนครราชสีมาบางส่วนมีกลุ่มฝนเช่นเดียวกับท่าตะโกนครสวรรค์นะครับ บ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนวังน้ำเขียวโคราชสูงเนินนครราชสีมานะครับหนองบัวแดงชัยภูมิบางส่วนภักดีชุมพลชัยภูมิบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ดูการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนที่ โซนภาคกลางนะครับเรดาร์ของชัยนาทนะครับ ก็ลักษณะการเคลื่อนที่ของฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็มีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับไปดูโซนภาคตะวันออกบ้างนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับหนองใหญ่ชลบุรีอำเภอวังจันทร์ระยองนะครับอำเภอปลวกแดงระยอง อำเภอบ้านค่ายระยองนะครับอำเภอเมืองระยอง แล้วก็อำเภอแกลงระยองนะครับ อำเภอมะขามจันทบุรีอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ อำเภอวังน้ำเขียวโคราชปากช่องโคราชนะครับเมืองสระแก้วนาดีปราจีนบุรีเฉลิมพระเกียรติสระบุรีนะครับหนองแซงสระบุรีแล้วก็อำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับไซโยกกาญจนบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนโซนทางด้าน ภาคตะวันออกนะครับ เคลื่อนตัวจากใต้ขึ้นบนนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงค่ำนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนภาคตะวันออก ไปดูกลุ่มฝนภาคใต้นะครับเรดาร์ชุมพรจะมีกลุ่มฝนอยู่ที่บ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็พนมสุราษฎร์ธานี มีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังก่อตัวขึ้นในช่วงนี้นะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงค่ำนี้นะครับในช่วงประมาณ 15-16 นาฬิกา 17 นาฬิกามีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซนทางด้านอีสานตอนใต้มีกลุ่มฝนเข้ามาเติมนะครับ มีลักษณะของ กลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนแล้วก็ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคเหนือก็มี กลุ่มฝนจากประเทศเมียนมานะครับที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาเติมในช่วงหัวค่ำนี้นะครับดูลักษณะกลุ่มฝนจากเหนือลงมาล่างมีฝนนะครับแล้วก็จากล่างขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของกลุ่มฝนนะครับที่เข้ามาเติม ภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวมาจากอ่าวไทยนะครับน่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็ถ้าดูโมเดลคาดการณ์ฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับในช่วงเย็นนี้ถึงค่ำคืนนี้ ไปดูข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็ถ้าดูในช่วง 18 นาฬิกาก็จะมีกลุ่มฝนกระจายตัวในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนตะวันออกนี่นะครับแถวระยองจันทบุรีนะครับแล้วก็สีเข้มตรงนี้จะเป็นคลองตะเกรานะครับหนองว่าคลองตะเกราของ จันทบุรีนะครับคลองหาดสระแก้วนะครับ วัฒนานครตาพระยาสระแก้วนะครับคอนบุรีโคราชนะครับ ศรีขอรภูมิปางกลู่สังขะ ห้วยทับทันศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองแล้วก็อุบลราชธานีอำเภอเมืองมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง 18 นาฬิกาวันนี้ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วก็แถวมุกดาหารนะครับ หนองบัวลำพูนะครับมีโอกาสลุ้นฝนภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะพอสมควรนะครับในโซนทางด้านภาค อีสานนะครับ แล้วก็แถวท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดจังหวัดตากนะครับสามเงาจังหวัดตากนะครับภาคทางด้าน ภาคเหนือแล้วก็แม่ฮ่องสอนมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องได้นะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประจวบคีรีขันธ์แถวทับสแกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วง หัวค่ำนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกระบี่นะครับ กระบี่หาดยาวนะครับ เขาพนมคลองม่วงเกาะยาวโซนนี้นะครับทรายขาสีกาวตรังนะครับ กันตรังมีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูจากในส่วนโมเดลตรงนี้นะครับ ระนองพังงากระบี่ฝั่งตะวันตกนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วง 18 นาฬิกาแล้วก็ พอช่วง 19 นาฬิกานะครับ เป็นโซนทางด้าน ฝั่งนี้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ระยองจันทบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทราบางส่วนสระแก้วบางส่วนนะครับ ปราจีนบุรี แล้วก็โคราชบางส่วนรวมทั้งบุรีรัมย์บางส่วนร้อยเอ็ดนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ เช่นเดียวกับอุบลราชธานี อำนาจเจริญ แล้วก็มุกดาหารนะครับ รวมทั้งในส่วนของบึงกาฬนะครับ บึงกาฬแล้วก็สกลนครบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับ รวมทั้ง ทองผาภูมิ แล้วก็สวนผึ้งนะครับ กาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับสีเข้มเลยนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ แถว พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลช่วง 19 นาฬิกาวันนี้นะครับ ไปดูช่วงประมาณ 22 นาฬิกานะครับ โซนทางด้านอีสานตอนบนมีโอกาสลุ้นฝนนะครับ แล้วก็อีสานตอนใต้แถวนี้นะครับ แถวอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มหาสารคามนะครับ แถวอีสานตอนบนแถวบึงกาฬอุดรธานีนะครับ มีลุ้นฝนนะครับ แล้วก็หนองคายมีลุ้นฝนนะครับ ในโซนทางด้านอีสานตอนบนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ตรงนี้ ช่วงประมาณ 22 นาฬิกาแล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับระนองนะครับ ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ ตรังนะครับ มีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของกลุ่มฝนขึ้นได้นะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ ไปดูช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับ 0 นาฬิกานะครับ นี่นะครับโซนอีสานมีลุ้นฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ดึกๆนะครับ แถวร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ กาฬสินธุ์หนองบัวลำพูอุดรธานี แล้วก็จังหวัดเลยนะครับ มีลุ้นในส่วนของฝน ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชมีโอกาสลุ้นฝนได้นะครับ ในช่วง ดึกๆค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ไปดูช่วงประมาณตี 2นะครับ2นาฬิกาฝนเคลื่อนตัวมาด้านจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับ แถวอุตรดิตถ์นะครับ สุโขทัยพิษณุโลก แล้วก็แถวเลยนี่นะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ นครราชสีมา สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีลุ้นฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือ 2 นาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง 4 นาฬิกานะครับ 4 นาฬิกา ก็ยังเป็นโซนนี้นะครับอุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับโซนนี้พิษณุโลก แล้วก็พิจิตรนะครับมีโอกาสลุ้นฝนบุรีรัมย์นะครับมีโอกาสลุ้นฝนแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ สมุทรปราการสมุทรสาครกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับ ตรงนี้4นาฬิกาแล้วก็จนกระทั่งถึง ตี 5นะครับ5นาฬิกาก็ มีโอกาสเจอฝนในหลายพื้นที่นะครับพรุ่งนี้ฝนมาแต่เช้านะครับมีลุ้นฝนแต่เช้าแถวพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับ พิจิตรหนองบัว นครสวรรค์นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพรุ่งนี้เช้ามีโอกาสลุ้นฝนนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ